ทำไมถึงเอาเด็กดอยมาต่อยมวย
หนึ่งเขาไม่ค่อยมีรายได้อะไรสองเขาตั้งใจลงมาจากดอยมาเพื่อมาเป็นนักมวยโดยตรงครับ
อาชีพในฝันคืออยากเป็นนักมวยก็เลยมาเรียนมวยเนี่ยครับอยากเป็นนักมวยดังๆครับ
ค่ายมวยโบเมืองพานหนึ่งในโครงการมวยไทย for All นะครับอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายแม้จะเป็นค่ายมวยเล็กๆแต่ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะมากนะครับนักมวยส่วนใหญ่ของค่ายนี้เป็นเด็กดอยเป็นชาวเขาชนชาติพันธุ์ที่เดินทางมาเพื่อหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองไปดูความเป็นอยู่ของพวกเขาและชีวิตของนักมวยจากชาวดอยกันครับ โอ้สวัสดีครับครูโบครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ โหมาถึงอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับค่ายมวยครูโบเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ เปิดมาได้ 4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปี
ครับ
นักมวยส่วนใหญ่มาจากไหน
มาจากบนชาวเขาบนดอยบ้างนักมวยแถวนี้บ้างครับ
อ๋อ ฮะเด็กชาวเขาบนดอยเนี่ยอยู่ดอยไหนครับ
ครับ ดอยบาวีครับแล้วก็ดอยมงแถวพญามรายครับ
ทำไมถึงเอาเด็กดอยมาต่อยมวย
หนึ่งเขาไม่ค่อยมีรายได้อะไรสองเขาตั้งใจลงมาจากดอยมาเพื่อมาเป็นนักมวยโดยตรงครับ
สิ่งที่คุณสมบัติพิเศษของเด็กดอยคือ
แข็งแรงครับ
แข็งแรง
ทนทาน
อดทนทานอันนี้คือคุณสมบัติพิเศษนะ
ครับ ครับผม
แล้วพอเราเอามาปั๊บความที่ครูโบเป็น C license ใส่อะไรไปให้เขาบ้างครับ
ครับ เสริมทักษะที่เรียนมาแล้วก็เสริมทักษะประสบการณ์ที่เคยต่อยมวยมาครับ
ครูโบนี่อบรม C license ด้วยแล้วก็เข้าสัมมนาของมวยไทย
ครับผม
for All ด้วยใช่ไหมครับเป็นหนึ่งในโครงการที่ได้เงินเดือนเดือนละ
ใช่ครับใช่ครับ
15,000 บาท
ครับผม
นะครับโครงการนี้ให้อะไรครูโบบ้าง
โครงการนี้ให้มาแบบช่วยเหลือค่าใช้จ่ายนักมวยบ้างอะไรค่าเทรนเนอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้มีใครเป็นนักมวยอาชีพบ้างครับเนี่ย
ทั้งหมดครับ
ทั้งหมดนักมวยอาชีพค่าตัวเท่าไหร่
ครับนักมวยอาชีพ ตัวเล็กนี่500ครับ
ตัวเลขนี่500 นะแล้วค่าตัวแพงสุด
ครับ ตัวใหญ่แพงสุดอยู่ 20,000 ครับ
20,000 บาทนะ หนูมาจากไหน
มาจากดอยวาวีครับ
โอ้ดอยวาวีอยู่ไหนลูกไกลกว่าอย่างนี้ไหม
ไกลครับ
แล้วทำไมถึงมาอยู่ในค่ายมวยนี่ครับลูก
อาชีพในฝันคืออยากเป็นนักมวยก็เลยมาเรียนมวยเนี่ยครับมาต่อยมวยครับ
อ๋อแล้วเรียนมวยกี่ปีละ
2 เดือนครับ
2 เดือนต่อยเริ่มต่อยหรือยัง
เริ่มครับ
ต่อยกี่ครั้งละ
3 ครั้งครับ
แพ้ชนะ
ชนะ2เสมอ1
เสมอ2เสมอ1แล้วมีความฝันเป็นยังไงบ้างลูก
อยากเป็นนักมวยดังๆครับ
มีใครเป็นไอดอล
แลมบ้าครับ
แลมบ้าอ๋อชอบแลมบ้าเหรอลูก
ครับ
อ่าฮะลูกมีอาวุธเด็ดตรงไหนบ้าง
ศอกครับ
ศอกอ่ะโชว์ให้หน่อยได้ไหมอ่ะโชว์ซ้อมหน่อยแล้วก็โชว์ศอกหน่อย จากนักมวยที่ตัวเล็กที่สุดในค่ายอายุ10 ขวบนะครับ ค่าตัว500 บาทมานักมวยคนตัวโตครับคนนี้ก็มาจากดอยวาวีเช่นเดียวกันอ่ะสวัสดีครับลูก มาจากไหนครับ
มาจากขุนห้วยแม่เปา
เราเป็นชาวเผ่าอะไรลูก
เผ่ามงครับ
เผ่ามงเพราะอะไรถึงอยากต่อยมวย
อยากออกกำลังกายครับ
แล้วตอนนี้ต่อยมวยอาชีพไหมลูก
อาชีพครับ
ต่อยกี่ครั้งแล้วครับ
60-70 ครับ
60-70 ครั้งแล้วอายุเท่าไหร่
อายุ14ครับ
14ต่อยมา 60-70 ครั้งแล้วแพ้ชนะกี่ครั้ง
ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้
ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
6-7 พันครับ
6-7 พันเราได้ช่วยพ่อแม่อย่างไรบ้างครับเอาค่าตัวไปช่วยพ่อแม่ยังไงบ้าง
เอาไปโรงเรียนครับแบ่งเบาภาระพ่อแม่ครับ
อ๋อแล้วมีความฝันยังไงบ้าง
อยากเป็นแชมป์
อยากเป็นแชมป์ชีวิตที่ค่ายต่างกับตอนอยู่บ้านยังไงบ้าง
ซ้อมหนักครับ
ซ้อมหนัก
ครับต้องมีระเบียบวินัยครับ
และอาหารการกินเทียบกับที่บ้านเป็นยังไงครับ
ดีครับ
ดีกว่าที่บ้าน
ดีกว่า
นะครับอ่ะเดี๋ยวซ้อมโชว์หน่อยแล้วมีโปรแกรมชกเมื่อไหร่อีก
17ครับ
ต่อยที่ไหนครับ
กรุงเทพ
ต่อยที่กรุงเทพเลยอายุ14นะเรียนชั้นมอะไรละ
ม.2
ม.2 อ่ะต่อยมา70ไฟต์แล้วครับ แม้จะเป็นค่ายมวยเล็กๆนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ในค่ายโบเมืองพานเนี่ยถือว่ามาตรฐานมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวมเรื่องของกระสอบทรายแล้วก็เวทีนี้นะครับที่เป็นเวทีมาตรฐานที่ลงทุนหลายหมื่นบาทนะครับเพื่อให้นักมวยได้ซ้อมบนเวทีนี้จริงๆแล้วก็มีการแข่งขันอุ่นเครื่องบนเวทีนี้จริงๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับนอกจากเจ้าของค่ายที่ดูแลรับผิดชอบแล้วนะครับท่านผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงรายนะครับสวัสดีครับผอ.แอนครับค่ายมวยนี้เป็นหนึ่งในค่ายมวยที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่านผอ.ด้วย
เป็นหนึ่งในโครงการของมวยไทย for All ซึ่งของเราปีนี้ได้ลองมาจากเชียงใหม่ 14 ค่ายที่ได้รับงบประมาณในการจัดโครงการนี้นะคะ
โอ้โหเชียงรายนี่มี 14 ค่ายเลยเหรอ
ค่ะแล้วก็ได้จากของงบสพทอีก 2 ค่าย2โรงเรียนเป็น 16 ที่แห่ง
โอ้โหครับในภาคเหนือนี่เป็นอันดับ2รองจากเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
มีวิธีการยังไงบ้างในการนำเสนอเพราะว่าหลายๆจังหวัดก็อยากจะให้ค่ายมวยเข้าสู่โครงการนี้
ของเราด้วยการมีครูมวยเยอะมากค่ะแล้วก็ครูมวยเราเนี่ยก็มีค่ายที่สามารถรองรับในโครงการนี้อยู่ด้วยค่ะได้ทำให้เราได้มาจัดสรรมามากกว่าที่อื่นหน่อย
การกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงรายเข้าไปดูแลอะไรบ้างครับ
ของเราก็ไปให้ความช่วยเหลือค่ะทางค่ายมวยขาดเหลืออะไรหรือว่ามีอะไรต้องการเราก็จะเข้าไป support
ช่วยให้ประชากรในท้องถิ่นมีงานมีอาชีพได้ออกกำลังคือครบเลยท่านผอ.อยากจะบอกอะไรกับบรรดาครูมวยค่ายมวยต่างๆรวมถึงทางการกีฬาประเทศไทยแล้วก็โครงการมวยไทยฟอร์บ้างครับ
ก็อยากจะฝากให้ทางค่ายมวยที่สนใจ และครูมวยที่สนใจก็ไปทำค่ายของตัวเองให้มีมาตรฐานเพิ่มมากขึ้น เพื่อรองรับการเป็นค่ายมวยที่ทำให้จังหวัดเราได้ชื่อเสียง แล้วก็ทำให้มีนักกีฬาเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ฝากให้ครูมวยมีการผ่านการอบรมให้มากขึ้น จะได้มีกิจกรรมของครูมวยเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็จะฝากของการกีฬาแห่งประเทศไทยว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีอยากให้สนับสนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อประชากรมวยเราจะได้มีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
โอ้โห นี่คือผอ.กกทเชียงราย มี 14 ค่ายมวยที่อยู่ในโครงการในปีนี้ เดินทางดูทุกค่ายมวยจนตั้งการ์ดได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ตั้งการ์ดได้แล้วนะ
ชกได้นะคะ
ชกได้นะ